เผ่าที่กากกูว่ากากสุดเลยนะคือเผ่ากระต่าย
เผ่าใน Bloxfruits ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ และวันนี้เราจะมาจัด tier list เผ่ากันว่าแต่ละเผ่าจะอยู่ tier list อะไรกันบ้าง ใครที่อยากได้ผลมังกรบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ไว้ มังกรอาจจะเป็นของคุณ ถ้าไม่กดแล้วก็ระวังโดน ใครที่สนใจไก่ตันแวะไปดูที่MeU
มาที่เผ่าแรก เผ่ามนุษย์
นะคะพี่เห็นกูนะว่ามันโหดเลย
แต่มัน nerf ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับมันเดินมาแล้วแต่แบบ
มันไม่อ่อนไงเข้าใจไหมมันโหดมันคือตรงกลางอะ
แต่มันมันมันไม่ได้อ่อนมันอยู่ตรงกลาง
ถ้ามันแรกๆคือโกงเว้ย
ตอน โคตรที่แหลมโค้งนางมาเลยอะ
ทำไมแต่ก่อนมันโกงอ่ะ
one shot อะแล้วก็มันบิงบิงได้สามครั้งมั้งแล้วก็
มันอยู่กลางๆโหด
ก็เลยแบบมันก็เลยลงมา ใช่ครับ เผ่ากระต่าย
<laughs> เมื่อกี้มึงเพิ่งประนามไปว่าเผ่านี้แม่งกาก
ครับ <laughs> ในบรรดาเผ่าทั้งหมดอะผมว่าอันเนี้ยกากมันมันมันไม่ควรแบบ
เอา เอา
ไม่ควรทำอะทำเผ่าอื่นเก่งกว่า
นี่มันมีพายุนะเว้ย
โอ้ย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เอ้ยเผาปลา
เฮ้ย เผ่าเปล่าเหรอ
ทำไมเรียกเผ่าปลาเลยเรียกเผ่าเงือกเหอะขอร้อง
<laughs> เอาเผ่าเผ่าเงือก
พังเงือกเงือกเงือก
อ่าเงือก
ยังไงก็โกงว่ะมันคือเผ่าเดียวที่กัน one shot ได้อะมันก็คือเผ่ากันตายอะเอาง่ายๆ
มันช่วยได้หลายจังหวะแบบเวลาจังหวะโดนลุมโดนจับหรืออะไรเงี้ยมันกด
เออ
skill ได้หลายอย่างทั้งโล่ที่เขาให้มาตอนกด วี ซี แล้วก็ skill ทีที่เป็นของ วี สาม
แล้วก็ slow กับเกาะ
อืม ฮัลโหลโหล
เอาเป็นว่ามันโกงแล้วกัน
โกงเลยเหรอ
ให้มันอยู่โกงโกง
อ่ะ
โกงเลย
โกงโกงให้อยู่โกงถ้ารับได้ tier ได้
เช ด
tier ละกูน
กูนฉันชอบเผ่านี้นะเท่
มันก็
ยอมรับ
ไม่ใช่หรอก
เท่นะ
เท่มันเท่แต่
ความเท่มันแดกไม่ได้
ได้ไงวะคนเล่นอย่างเยอะเลยนะเว้ย
อืม แต่เทียบกับกระต่ายมันเก่งกว่ากระต่ายนะ
จะหวังได้ไปเสริมเหมือนไซบอกทำไม่ได้คือมันมันสุดเอ้ยมันมีทุกด้านแต่ว่ามันไม่สุด
และแม่งเลยกาก
มันไม่เหมือนเผ่าอื่นอ่ะ
อ่อนนะ
ใช่
แต่มามากกว่ากระต่ายแล้วกัน
มากกว่ากระต่าย
เฮ้ยไซบอก
ไซบอก
ไซบอกไม่ต้องคิดเยอะ
ก็โกงก็ได้นะ
โกงอะอยู่โกงเลยเพราะว่าเอาไปเป็นเผ่าที่ไว้แก้แบบฉลามเลยโดยเฉพาะ
เอาไป
โกง
ออกมันรอบด้านอ่ะมันฟาร์มก็ได้ตีก็ได้เออ
เออ
แองเจิล
โห
คอมโบก็ แองเจิล
เผ่ายังแก่คนแก่เล่น
มันด่ากูอะโถ
อ้าว
<laughs> เผ่าเอ้ยแต่เผ่ามันโกงนะเว้ยแองเจิลอะ
ยังมันก็เหมือนกูนนะ
เอ๋ดึง มันไม่เหมือนแม่งโกงกว่า
ตรงที่ว่าไอ skill มัน
ไอ้ damage แล้วเราอะมันดูเล็กนะเว้ยแต่แม่งแรง
ไอ skill แรงแรงขี้เชี่ยเลยแบบอยากให้จับได้เคาะหนึ่ง combo อะ
เห็นเมื่อก่อนนี่ว่าตอนที่อะไรวะผลกราวิตี้มันยังดูดที่พื้นได้อะไอ้นั่นอะดึงเข้ามาแล้วเปิด ulti อยู่อะโอ้โห
มันก็อยู่ที่คอมโบของแต่ละผลด้วย
โอ้ ส่วนใหญ่ก็คือเอาตัวไปถูเขาอะ
เผ่าแองเจิลถ้า combo ได้ก็อยู่โกงแต่ถ้า combo ไม่ได้ก็อยู่แค่โหด
ข้างเรากดลงพื้นอะ
งั้นมันก็แพ้ทางกระต่ายดิกระต่ายก็วิ่งหนีหมดอะ
<laughs> ทุกตัวแพ้ทางกระต่ายหมด
ทำหาอะไรไม่ได้ <laughs> เออถ้าตัวแพ้ทางกระต่ายไง
<laughs> ทุกตัวแพ้กระต่ายหมดแค่มันหนีอะ
กระต่ายนี่ก็ ที เอส เอส เลยเปล่า ไม่โดนใครเลย
อ้าว
ล้อเล่น
เอ้ยที่พูดมาก็มีเหตุผล
มันมีเหตุผล
<laughs>
เอ้ยแต่สกายก็หนีได้นะเว้ยแม่งกดบินขึ้นฟ้าบินตรงขึ้นไปเลย
เฮ้ยเจอเผ่ามังกรบินตาม
ถ้าอัพสายบินมาบินหนีแม่งเลย
อ่ะ
เอาไปโหดก็ได้นะเออยังไม่โกง
โหด ดราก้องเผ่าใหม่
มังกรเนี่ยไม่รู้อะไม่เคยใช้
นี่ไงโชว์ใช้อยู่
ก่อนยอมรับว่าแรกๆอ่ะแรกๆอ่ะมันโกงโกงตรงที่ว่าลูกไฟมันอ่ะมันจะมีระ damage เสริมจากลูกไฟมันพอแบบโดน
อือหือ
damage ใช่ปะมันก็จะสร้างลูกไฟออกมาแล้วก็ แล้วเราพอไปเจอ combo อ่ะมันก็จะทำ damage เสริมให้เราอีกเหมือนใจบอก
อืม
และไม่พอถ้าเปิดวีสี่อ่ะมันมีสะท้อนอีก
ใช
แล้วแต่เราด้วยว่าเราเราเล่นเราเล่นสายอะไรถ้าเราเล่นสายสะท้อนมันก็สะท้อนแรง
่ แม่งแม่งบัฟเพื่อนได้อีกไม่ย้อย
มันคือเป็ด
ผมผมให้โกงแล้วกันรู้สึกว่าเป็นเผ่าที่น่าทำสุดแต่ก็ยอมรับว่าเผ่าไม่งทำยากเชี่ยๆเลยตั้งแต่
โคตรยากกูยังทำวี
อัพมา
สี่ไม่ได้เลยแต่ทำมาก็คุ้มอ่ะ
โกงเลยแหละเพราะว่ามันทำยาก
อืม
และ tier list ทั้ง เจ็ด เผ่าก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ หน้าตาของ tier list คิดว่า tier list ของฉันกับ tier list ของพวกคุณเนี่ยจะหน้าตาเหมือนกันไหมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยเนาะแต่ละเผ่าอยู่ tier ไหน บอกมาได้เลย งั้นขอถามเผ่าในดวงใจหน่อย ถ้าเลือกได้เผ่าหนึ่งเนี่ยจะเลือกเผ่าอะไรกัน
มังกรแล้วกันดีสุดละณปัจจุบัน
<laughs>
<laughs>
ก็เข้าใจขี้โกงแล้วถ้าเป็นจำอ่ะ
รู้สึกว่ามันตลอด
เป็นให้กระต่ายมันเท่
โอ้ย
แต่มันโง่
เธอแย่งของฉันนะ
อ่าไม่เอาก็ได้ เอาสกายมา
ถ้าเป็นฉันฉันก็เอากระต่ายเหตุผลง่ายๆคือกูสู้ไม่เก่งก็เลยต้องหนี
และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอจบลงไปก่อนขอลาตัวขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเผ่าในดวงใจของเพื่อนๆคือเผ่าอะไรกันก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะ เอาไว้เจอกัน บ๊ายบาย แล้วเผ่าในดวงใจของน้องอีกคนคืออะไร
ปลาฉลามสุดสวะพี่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตีตีอยู่วิ่งหนีลงน้ำพิวเลือดปุ๊บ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  แม่งวิ่งวิ่งอยู่เปิดโอ้ยเก่งเหลือเกินไอ้เหี้ยวิ่งลงน้ำฮิวเลือดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแม่งกด skill เผาอึดชิบหาย
เรียบร้อย